ประหยัดไปแล้วกว่า สอง ล้านบาทค่ะ กับ CLS สอง ศูนย์ ดี AMG Premium ดับเบิลยู สองห้าสาม คันนี้เป็นโมเดลโฉมปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ค่ะ ไมล์น้อยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดคุ้มวันนี้ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับเบาะ AMG แบบสปอร์ต ภายในดำแดง เบาะปรับไฟฟ้า Memory Seat สาม ตำแหน่ง พร้อมกับเครื่องเสียงตัวท็อป Burmester หน้าจอ Wide Screen สอง จอติดกันแบบนี้ ได้เป็น touchpad ขนาดใหญ่และโหมดการขับขี่ปรับได้ถึง สี่ รูปแบบค่ะ ด้านบนนะคะยังมาพร้อมกับตัวหลังคา Panoramic Sunroof คันนี้ประหยัดไปกว่า สอง ล้านบาท ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะคะ ไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์ค่ะ หมดวันที่ สามสิบ เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมช่องทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันที่ Breytonsure นะคะ สวัสดีค่ะ